วันนี้ จะมาทำการ สาธิตการตั้งค่าเบื้องต้น เกี่ยวกับอุปกรณ์โวลต์มิเตอร์ SUPNOVA ตัวนี้นะครับ ตัวอุปกรณ์จะเริ่มวัดที่ประมาณ 6 โวลต์ขึ้นไป จะตั้งแรงดันไว้ที่ 12 โวลต์ เพื่อรอการตั้งค่า โอเค การเข้าไปตั้งค่าเบื้องต้นก็ เมนูก็กดปุ่มเซตประมาณ 3 วิ ก็จะเข้าไปที่เมนูต่างๆ ก็จะมีเมนูชนิดแบต ตั้งเวลาดับหน้าจอ อุณหภูมิแบต อะลามด้านต่ำ ตั้งค่าการสอบเทียบ ความเที่ยงตรง แล้วก็อุณหภูมิแบต อีกอัน แล้วก็ตั้งค่าอะลามด้านสูง ตอนนี้ก็จะเข้าไปที่เมนูโหมดที่ 1 เป็นการเลือกชนิดของ แบตเตอรี่ที่เราต้องการจะวัดนะครับ พอเลข 1 กระพริบก็กดปุ่มวงกลม F นี่ก็คือ ลิเธียมฟอสเฟต เดี๋ยวยกตัวอย่างว่าเราจะเอาไปที่ตะกั่วกรดละกันที่ 20 แรงดัน 24 โวลต์นะครับ โอเค พอกดปุ่มเซตเปลี่ยนแปลงตัวเป็นตัว P แล้วกดเข้าไปที่ ตอนนี้จะเป็นแรงดัน ก็เลือกไปที่ 24 โวลต์ ปึ๊บ แล้วกดตัวปุ่มวงกลมอีกทีหนึ่ง พอกดปุ่มวงกลมเสร็จ ก็กดเซตปุ่มเซตเพื่อออกไปที่หน้าจอหลัก 3 วิ โอเค ตอนนี้ก็มาเริ่มดูสเกลดูนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่ แบตตะกั่วกรดที่ 24 โวลต์ เนี่ยจะเริ่มดันสเกลขึ้นมาละ โอเค อันนี้ก็ตั้งที่ 24 ตรงไว้ก่อน โอเค ตัวเลขนี่อาจจะยังไม่ตรง แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการสอบเทียบนะครับ ตอนนี้โหมดที่ 2 ก็จะเป็นโหมดเวลาดับหน้าจอ เดี๋ยวค่อยตั้งหลังสุดแล้วกัน เมนูที่ 3 นี่ก็จะเป็นเมนู เกี่ยวกับวัดอุณหภูมิของแบต ซึ่งตัวนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์ตัวนั้นนะครับ ก็ผ่านไป ส่วนเมนูที่ 4 นี่ก็คือ การตั้งอะลามด้านต่ำ ก็ยกตัวอย่างว่าเราจะตั้งที่ต่ำกว่า 20 ให้มีสัญลักษณ์อะลามเกิดขึ้น เข้าไปตั้งค่าก็คือกด ปุ่มเซต 3 วินาที ปึ๊บ แล้วก็ กดเข้าไปที่ กดปุ่มเซตไปที่เมนูที่ 4 ปึ๊บ แล้วก็กดปุ่มวงกลมเข้าไปที่เมนูตั้งค่าปึ๊บ เราก็เปลี่ยนแปลงให้มันเป็น on ปึ๊บ ตอนนี้ก็ตั้งที่ประมาณ เดี๋ยวนะ20ใช่ไหม20 1 2 20 20เนี่ยก็จะกด20ให้อะลามด้านต่ำ20 20.0 แล้วกัน โอเค แล้วก็กดปุ่ม กลม พอได้ทั้งได้ด้านต่ำแล้วก็กดปุ่มเซต3วินาที1 2 3ออกไปหน้าจอละปึ๊บ แล้วก็ เมนูที่5เป็นการสอบเทียบความเที่ยงตรง ซึ่ง ตอนนี้ก็แต่ลองสอบเทียบดู เมนูที่5 3 4 5ปึ๊บ12โวลต์ เหยียบอ๋อเดี๋ยวแป๊บ กดออกไปก่อน เมนูที่5 3 4 5โอเค กดไปที่ อ๋อก็ให้สอบเทียบที่12โวลต์ ก็เดี๋ยวตั้งไปที่12โวลต์ เดี๋ยวนะครับ เพื่อความเที่ยงตรงก็จะไปที่12โวลต์เป๊ะๆ โอเค แล้วกดปุ่มเซตทีหนึ่งเพื่อยอมรับค่า โอเค ขึ้นโอเคแล้ว ตอนนี้ก็กดออกไป ปึ๊บ12 โวลต์ ตอนนี้ก็เมนูที่6ก็จะเป็น เกี่ยวกับอุณหภูมิเหมือนกันก็ตัวนี้จะไม่มีเห็นไหมพอต่ำกว่า20 alarm จะกระพริบ ตอนนี้ก็ไปเมนูที่7จะเป็น alarm ด้านสูง alarm ด้านสูงนี่ก็เดี๋ยวเข้าไป กดเซต3วินาที แล้วก็กดเข้าไปเมนูที่7โอ้เลย7ปึ๊บ กดวงกลมทีหนึ่งเพื่อเข้าไปแก้ไขในเมนู กดเซตทีหนึ่ง เพื่อเปลี่ยนเป็น on กดวงกลมเพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง ก็ เราจะตั้งที่28 28 เพื่อสร้าง alarm นะครับ 28 ปั๊บ โอเค ตอนนี้ก็ได้ 28 แล้วก็กด เซต3วิเพื่อออกเมนูหลัก ตอนนี้ก็มาดูกัน ลอง test กัน ต่ำกว่า 20 alarm เนี่ยก็ยังมี alarm อยู่ ปึ๊บ ไป 17 18.3 เนี่ย สังเกตดูตัวเลขจะเริ่มตรงขึ้น พอเกิน 20 เกิน 20 alarm หายไปละ เริ่มขึ้นสเกลแล้วครับ ตอนนี้เราตั้งที่ ตะกั่วกรด 24 โวลต์ 24 โวลต์จะประมาณ 58% ก็จะเนี่ย เปอร์เซ็นต์แบตจะขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ เราตั้ง alarm ด้าน high ไว้ที่ 28 ดูว่า 28 จะ alarm ไหม เนี่ย alarm มาละ โอเค ลองลดมา อันนี้จะเป็นตัวสีขาวนะครับ ตัวไฟ backlight สีขาว ซึ่งจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัว backlight สีฟ้า หลักการทำงานก็เหมือนกัน นะครับ การตั้งค่าก็คล้ายๆกัน โอเค งั้นขอจบการ แนะนำการตั้งค่าเบื้องต้นไว้เท่านี้ นะครับ ขอบคุณมากครับผม อันนี้ขอเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการตั้งเวลาดับหน้าจอ กดปุ่มเซต 3 วินาที ไปเมนูที่2ปึ๊บ แล้วก็ โอเค ตอนนี้เราก็จะมาเลือกประมาณสัก 10 วินาทีให้ดับหน้าจอแล้วกัน กดปุ่ม on ระบบปั๊บ ที่ 10 วินาทีปั๊บ เราก็ได้ตัว on ระบบปิดหน้าจอที่ 10 วินาที กดเซต 3 วินาที ปึ๊บ วางไว้ โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ ดับของจริง ถ้าจะเปิดอีกครั้งก็กดปุ่มอะไรก็ได้ แล้วมันก็จะขึ้นมา และอีก 10 วินาทีก็จะดับอีกรอบ โอเค ขอจบ การแนะนำตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม